ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาหลักของร้านตำยำยั่วนะครับ เป็นสาขามหอการค้าที่ประชาสงเคราะห์ 27 ครับ บนโต๊ะนี้ที่เห็นก็จะเป็นเมนู signature ของทางร้านเลยนะครับ เป็นยำกุ้งสดนะครับ เหลากุ้งสด ยำกุ้งสุกไม่ปลาร้าแล้วก็เป็นยำสามส่อนยำรวมทะเล เมนูกุ้งถือว่าเป็นเมนู1ใน 3 ที่ขายดีที่สุดของทางร้านนะครับ ก่อนหน้าที่เราจะตัดสินใจ ร่วมงานกับทางร้านกุ้งดำรงนี่เราใช้เป็นตลาดทั่วไปครับ ปัญหาหลักๆที่เราเจอก็คือคุณภาพของกุ้งไม่เป็นไปตามที่เราต้องการครับ ไซส์ไม่ได้ หรือถ้าไปแพช้าเราก็จะได้ไซส์ที่เราไม่ได้ต้องการ แล้วก็ทางเจ้าของแพเอง เจ้าของร้านเองจะไม่ได้ใส่ใจ after sale เท่าไหร่ ทางเราดีมาว่าต้องจัดส่งช่วงประมาณตี 4ตี 5เพื่อให้ทันต่อการขายเปิดร้านหน้าร้าน ทางกุ้งดำรงเองก็จัดส่งให้ทางdelivery ซึ่งก็ตรงเวลาตลอด ทางเราไม่มีปัญหาในเรื่องของการที่ว่าจะต้องติดตามหรือว่า จะต้องมามีประเด็นว่าของเตรียมไม่ทันเลย ประทับใจในความเป็นมืออาชีพของทางทีมงานครับ แล้วก็ ตัวคุณภาพเองเนี่ยตรงตามสเปคที่เราต้องการอยู่ทุกครั้งที่เราสั่งทำให้เราเนี่ย กล้าแล้วก็ที่มั่นใจที่จะสั่งมาเป็นเวลามากกว่า 2 ปีแล้วกับทางกุ้งดำรง ซึ่งเราคิดว่าเราก็จะ continue partner นี้ต่อไป เพราะว่าเราชอบที่จะใช้บริการครับ ด้วยความที่ว่าร้านของเราเนี่ย signature ก็จะเป็นยำเป็นตำแล้วของสดเนี่ยก็จะขึ้นชื่ออยู่แล้ว ดังนั้นเราก็เลยจะ ใส่ใจเป็นพิเศษในการใช้วัตถุดิบในส่วนนี้ทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่ากุ้งของเราอะสะอาดสดอยู่ตลอดเวลา
ค่ะก็วันนี้นะคะ ทางกุ้งดำรงอะค่ะก็ได้มาช่วยดูว่าเอ๊ะได้รับกุ้งไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง feedback โอเคไหมแล้วก็มาตรวจสอบคุณภาพว่ากุ้งเราเนี่ยได้ตรงตามคุณภาพที่ตำยำยั่วต้องการหรือเปล่า
ก็โอเคมากครับเพราะว่าทุกอย่างก็ใส่กุ้งตรงตามสเปคที่เราต้องการความสดความใหม่ ความสะอาดก็เป็นไปตามมาตรฐานที่เราจัดแจงแล้วก็ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรก เพราะว่าเราเริ่มกันมาตั้งแต่ 2 ปีกว่าแล้ว
ค่ะก็ ร้านกุ้งดำรงนะคะเราตั้งอยู่ที่ตลาดสำโรงจังหวัดสมุทรปราการนะคะสามารถไปซื้อได้ที่หน้าร้านได้เลยค่ะหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถสั่ง Delivery ได้ค่ะก็จัดส่งตลอด 24 ชั่วโมงค่ะในกรุงเทพเนี่ยได้รับภายใน 1 ชั่วโมงส่วนต่างจังหวัดได้รับภายใน 1 วันค่ะ
ร้านตำยำยั่วนะครับมีที่มหอการค้านะครับประชาสงเคราะห์27 สาขาแก๊ปทองหล่อนะครับเป็น Delivery Only ติวานนท์นะครับมกรุงเทพรังสิตแล้วก็เป็นที่ตลาดพลูจุฬาสามย่านด้วยครับฝากไว้ด้วยนะครับ
จุฬา กุ้งดำรงสดทุกขีดดีทุกตัวบ๊ายบาย